เก้า ที่พักบนดอยสวยๆพิกัดพักผ่อนช่วงปลายฝนต้นหนาว หนึ่ง สกาด กม.แปด จังหวัดน่าน ที่พักวิวสวยหลักล้านบนดอยสกาดยอดดอยสูงในอำเภอปัวที่สามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด ทั้งภูเขาและทะเลหมอกกว้างใหญ่สวยอลังการ อากาศบริสุทธิ์สดชื่นสูดอากาศได้เต็มปอดเงียบสงบ ให้บริการแบบโฮมสเตย์ตกแต่งสวยคลาสสิกเน้นความเป็นธรรมชาติอบอุ่นน่าพักผ่อน สอง อุ่นไอใบเมี่ยงจังหวัดน่าน อีกหนึ่งที่พักบรรยากาศดีบนดอยสกาดเป็นโฮมสเตย์สไตล์พื้นบ้านบรรยากาศผ่อนคลาย ห้องพักเรียบง่ายแต่วิวสวย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เงียบสงบเหมาะแก่การพาตัวเองไปเอนกายพักผ่อน ยามเช้าก็มองเห็นทั้งทะเลหมอกและวิวภูเขาน้อยใหญ่สวยสบายตาอากาศสดชื่นเย็นสบายใครได้ไปสัมผัสก็หลงรัก สาม ดอยผาฮี้โฮมสเตย์ จังหวัดเชียงราย ที่พักวิวสวยบนดอยผาฮี้ให้บริการที่พักแบบโฮมสเตย์ตกแต่งเรียบง่ายแต่บรรยากาศอบอุ่นเงียบสงบ ตั้งอยู่บนภูเขาทำให้สามารถมองเห็นทะเลหมอกและขุนเขาได้ไกลสุดลูกหูลูกตามีระเบียงชมวิวให้นั่งจิบกาแฟเกรดพรีเมียมหอมอร่อยเข้มข้นไปพร้อมๆกับการรับชมภาพสวยงามของธรรมชาติบางห้องพักก็ยังสามารถรับชมวิวได้จากห้องนอน เช้าเห็นหมอกกลางคืนเห็นดาวควรค่าแก่การลาพักร้อนไปพักผ่อน สี่ บูซอโฮมสเตย์ จังหวัดเชียงราย ชวนไปพักผ่อนกับที่พักวิวสวยปังของเชียงรายที่ยอดดอยผาหมีในอำเภอแม่สาย สัมผัสวิวทะเลหมอกกว้างและขุนเขาเขียวขจี อากาศเย็นสบาย สดชื่น สูดหายใจได้ลึกเติมพลังงานให้ร่างกายได้เต็มที่ช่วยคลายความเหนื่อยล้าได้ดีทีเดียว และยังมีกาแฟ local อร่อยเข้มข้นให้ได้จิบกันทั้งวัน ตัวห้องพักตกแต่งเรียบง่ายรองรับได้หลากหลายกลุ่ม ห้า ม่อนเหนือโฮมสเตย์ จังหวัดเชียงใหม่ ที่พักม่อนแจ่มวิวดีบรรยากาศเด็ดรายล้อมไปด้วยทิวเขาน้อยใหญ่ มองเห็นวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศา ทะเลหมอกมาทักทายแทบทุกวันในช่วงฤดูหนาว แถมทางที่พักยังจัดตกแต่งพื้นที่โดยรอบให้มีทิวทัศน์งดงามสะอาดมีทุ่งดอกไม้ให้ได้ชมเรื่อยๆ เช็คอินที่เดียวได้รูปกลับไปเพียบ ที่พักก็มีทั้งบ้านพักเต็นท์กระโจมและเต็นท์โดมเลือกได้ตามความชอบ หก มาฉิโพป่าบงเปียง จังหวัดเชียงใหม่ ที่พักโฮมสเตย์ที่จะทำให้ผู้เข้าพักได้สัมผัสกับธรรมชาติขั้นสุดทั้งภูเขานาข้าวขั้นบันไดและทะเลหมอก ตัวที่พักเป็นโฮมสเตย์เรียบง่ายแบบพื้นบ้าน แต่ตั้งอยู่กลางนาข้าวขั้นบันไดกว้างใหญ่ มีวิวของขุนเขารายล้อม ยามเช้าก็มีทะเลหมอกสวยตระการตาให้ได้ชมจนจุใจ กินข้าวจิบกาแฟยามเช้ากับวิวงามตาในราคาหลักร้อยถือว่าคุ้ม เจ็ด โฮมสเตย์ชายขอบบ้านจ่าโบ่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่พักสไตล์โมสเตดบรรยากาศเงียบสงบแห่งบ้านจ่าโบ่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตัวที่พักตั้งอยู่บริเวณเนินเขาทำให้สามารถมองเห็นวิวภูเขาน้อยใหญ่ได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา บ้านพักมีระเบียงนั่งชมวิว วันไหนอากาศดีก็จะมีทะเลหมอกให้ได้ยนกันพาใจพองโต แปด Magic Mountain Cafe จังหวัดพะเยา ร้านกาแฟวิวสวยหลักล้านที่มีบริการที่พักด้วย โดยห้องพักจะออกแบบและตกแต่งอย่างสวยเก๋สไตล์บูติก ฟรีและอบอุ่นผนังกระจกรอบด้าน ทำให้สามารถมองเห็นวิวทะเลหมอกและขุนเขาได้เลยจากเตียงนอน แถมยังมีอ่างอาบน้ำให้นอนแช่ชมวิวปังๆกันด้วย ในช่วงที่เปิดห้องพักทางร้านก็จะปิดโซนคาเฟ่ ทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูงเหมาะแก่การไปพักผ่อนอย่างแท้จริง เก้า เนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ชวนนอนแคมปิ้งชิคๆที่เนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ที่พักสไตล์แคมป์แคนว่าสวยเก๋ ตัวแคมป์ตั้งอยู่ริมหน้าผามองเห็นวิวเต็มตาตั้งแต่ตื่นยันเข้านอน วันไหนโชคดีก็จะได้เห็นทะเลหมอกสวยอลังการแบบเอื้อมถึงได้ บรรยากาศเงียบสงบอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี เป็นมุมพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังงานให้ร่างกายที่ดีทีเดียว